สบายดีนะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะ มีครบช่องแม่น้องม้อน นำนี้เฮากะมาไฮ่มานา เพราะว่าเฮาสิมาหว่านปุ๋ย
อันเดียว
ไปย่าง อ่ะย่าง
มาหว่านเลยเด้
ย่างไปทางพู้น ย่างไปทางพู้น
ปิ้ว มานี่
แม่สิหว่านเองดอก ย่าง
เฮากะสิย่างไปทางพู้นเนาะ
ให้เป็นเมโดดแบบนี้
เหยียบน้ำเด้อ
บ่ได้เหยียบ
คนบ่เอาเกิบมา
ข้างทางนี้มันไคแน่เนาะ ค่อยค่ำยามแลงเด้อ <laughs> มาหว่านตอนค่ำๆ ทางนี้มันไคแน่ สิไปหว่านทางโน้นพู้นเนาะ ทางแจพู้น มันบ่งามปานใด เอา อากาศ
นี่แม่ผู้ชายก็มาแค่
สิค่ำๆ ค่อยค่ำยามแลง ไปย่าง ย่าง
สบายดี
หว่านปุ๋ยยามแลงเนาะ พากันมาแต่ตลาด มีเพลง เพลงพัง เหยียบน้ำด้วยน้องม้อน โอ้ มืดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ โอ้ น้ำมันหลายโพด มันจะว่ามันอันนี้บ่จักนี่ ท่วมม่านเขา ท่วมเขา ท่วมเขาสิม่าน จักว่าสิอันนี้เบิด บรรยากาศตะเว็นตกดินแล้วเนาะ ค่อยค่ำยามแลง อ้า เถ้ายังคือหลายแท้เนาะบาดนี้นะ มันมานำขี้แบ้บ่ เกิดเถ้า สิให้ลูกอันถ่ายเนาะ แม่สิหว่านได้บัดนี้ มา มา มาให้แม่หว่านมา ลูกหว่านบ่เป็นดอก เอา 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 เอา
ไม่ใช่เราคนร้ายอะ เนาะ เฮาก็เป็นคนถือกล้อง นี่เฮาก็สิไปหว่าน ลงไปทางหว่านเนาะ
แล้วมันงาม เฮาก็สิบ่หว่านปานใดเนาะ หว่านแต่หม่องขี้ร้าย อู้ น้ำนี่คือดำแท้อันนี้
เออ น่าจะแม่นน้ำอีหยังนี่ยะ
เออ หม่องใส่อันนั้นงามนะ หม่องใส่ขี้แบ้นี่ โอ้ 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 บ่ลง บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด หม่องใส่ขี้แบ้นี่งามเด้อ เดี๋ยว
มันต้อง มันบ่เลิกบ่แม่
มีคนกินน้ำเบิดน้ำ มีมดแดงกินน้ำ ของแม่น้ำของ เอายังไป แม่น้ำของเลยแหละเอาไหม สิเก็บดินมาใส่ถุงนำ จะเฮ็ดแบบนั้นนี่ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ แล้วเอามาหยิบใส่ บ่ เฮาต้องปิ้นถุงก่อน บ่ เฮาบ่เฮ็ดแบบเจ้าดอก เฮาสิใส่เกิบ เออ สิพบดินเมื่อไหร่ บ่พบ เฮ็ดแบบนี้โลด เฮาเสีย มันก็ได้น้อย เฮ้ย นี่ตัวนี้ลูก ลูกกบหลาย ลูกกบ มีกบมีเขียด โอ้ นู่นแหละ มึงดิ มึงนี่ เบิ่งตีนเปื้อน ตีนเฮาก็เปื้อนเลย โอ้ นี่ขี้เดียดเด้อ ขี้เดียด มันขี้เดียดแล้วมันมีแต่เถ้า เถ้า
น้อยมันสิตายเขาหรอก
เถ้า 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 เคิน
จักหน่อยเพิ่น
ระวังเหยียบเข่า เหยียบเข่าบ่
วันนั้นคือเป็นผุ่มเลยบ่แม่
ตัวนั้นคือเป็นผุ่ม
ผุ่มเขี้ยว
ย่างมาตาม
โอ้ย
แบบนี่อะไรก็เป็นแบบนี้ หมด
มอน เดี๋ยวลงไปเหยียบนี่ละมอน มอนเอ้ย
ฮะ
ลงไปเหยียบ ลงไปเหยียบ
ถ้าบ่ได้เหยียบ เขายังซื่อๆ ว่ามันตังขาเฮา เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ ดิ้งดิ้ง ขอขอบใจ บ๊ายบาย
โอ้ย อะไรฮอด
ใส่ลายปานใดดอกเธอ
ให้อยากจับคลิปเอง
เออ เออ หมดกัด
ให้อยากจับเอง ขอขอบใจ บ๊ายบาย ติ๊งติ๊ง
อ้าว บ๊ายบาย บาย
ตายบ่ได้นี่ บ่ตายบ่
ไปมาน้ำพอ ไป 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 ไป
ไป
มาน้ำพอ ไป ไป
ยังมาลงทุ่งนา
เออ มาน้ำพอพอ โอ้ย หญ้าอันนี้ก็คือเนาะ เกิดง่ายสุด ง่ายแล้วเพราะว่าได้ลก
บ่ได้กินข้าวกินข้าวดอก
เอาย่างมาน้ำพอคุณม้วน ม้วน ข้ามแล้วไปลูกไป
กำลังย่างอ้อมอยู่ อ้าว ขี้แบ้ แถวนี้มันไม่เขียดไม่กบ
โอ้ บ่งามเลย โอ้ เหยียบเข่าอย่างนั้นหม่อนนี่
ให้ละเอียด ถ้ายังเป็นรังถ่ายมันก็ละเอียด
เอาบ้านพาคน ขี้แว่ก็ได้คุณนะ คือว่าตายบ่นี่ ขี้แว่ก็ได้
นุ่มเด้อ
เดี๋ยวเฮาเตะไปทางผู้ให้
มันเป็นตายแล้วขี้ เอ้ย ก็เขาสิบ่ตายบ่
โอ้ เริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้อง
อีแบ่ก็อยู่เทิง ว่านปุ๋ยยามค่ำพ่อแม่พี่น้อง ค่อยค่ำยามแลง ค่อยค่ำยามมืดบ่เอาหัว
เออ ยามแลงเอา
ค่อยค่ำยามแลง โอ้ บ่งามเลยพง
อยู่ในกล่องนี้มันเบิ่งแบบโคตรบ่มืดเลย
มืดบ่
ในกล่องบ่มืด ในตัวจริงโคตรมืดเลย ก่อนสิจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ผู้พี่ผู้ไงเด้อ ขอขอบใจ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่เด้อ